ดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนล Channel สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำ
หอยโข่งหรือว่าหอยขี้กระต่ายเด้อจ้า แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิเอิ้นเนาะพี่น้อง
แกล้มกับตำบักหุ่ง
และก็แคบหมูเด้อจ้า แคบหมูช่องเฮานี่ก็มีขายเหมือนกันเด้อจ้า พี่น้องท่านใดสนใจก็ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อจ้า
ลุยกันเลย
หอยบ่ทันระวังขายเลย
ข้อยบ่มีขาย
นั่น พอไหม
หอยมีขาย
จริงอ่ะ
พี่น้องท่านใดสนใจหอยก็สามารถใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อจ้า
แม่น ไอ้วุ่นไอ้วายสิไปทักเอง
โ
อ้
มันก็น่าโชว์อันนี้ตัวใหญ่ รีวิวของ
แล้วก็กินตัวใหญ่ๆ มึง
หน่วยใหญ่ๆ เลย
น่ะเบิ่งมันแทงหมู่นั้น
กรอบเลย
กรุบกรอบกรุบกรุบ
กรุบกรุบ เสดียงพัน มีน้ำออกมานำ สีเหลืองเลย พี่น้องน่ากินบ่ครับ
พี่น้องเบิ่ง ได้แล้ว ตาแซ่บแฮง หายากเด้อพี่น้อง ลองซื้อไปซิมเบิ่ง
หวาน
แคบหมูนี่ก็ทอดใหม่คู่มื้อเลยพี่น้อง
ใหม่ๆ กรอบๆ สดๆ
ใหม่
แคบหมูกินกับหยังก็แซ่บ
เอาออกมาง่ายๆเลย โคตรง่ายอะ
เบิ่งเจ้าของเขาของ เขา
อืม
อืมครับ
อืม
มื้อนี้มายามค่ำเนาะ
ตำบักหุ่งเหิ่ม
อ๋อมันจะได้ขายหอย
ครับเบิ่งเด้อ
หอยแบบนี้ก้อยกินได้บ่
ได้ได้
ต้มกินก็ได้เนาะ
แม่น
ปิ้งก็ได้
แม่น
ใช่ปะ
ต้มก็ได้
อืม
อย่าให้ ปวด
บ่ออก
เหมือนสิมีคนให้
ก็คือบ่ดำ
บ่
บ่แม่น
มึงพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเลย
สิ่งที่
อืม
สนใจ
ใหญ่แฮงพี่น้องท่านใดสนใจทักได้เด้อจ้า
หอยคั่ว
หอยขัวหอยโข่ง หอยนงหอยนา
แม่น
หอยขี้กระตงขี้กระต่าย
มาด้วยกันคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
จัดส่งทั่วประเทศ จัดส่งทั่วประเทศ
จัดส่งทั่วประเทศ พี่น้องคนใดสนใจก็ ทักแชต add LINE เด้อจ้า
แซ่บแน่นอนหอยนี่อร่อยบ่มีเปลือกหอย
อืมพอ
อร่อย
กันเป็นหยัง
เอามันเนี่ย
พอบ่
แล้วเวอร์เป็นหยัง
บ่เผ็ด
อืม
ใส่กัน
อุ๊ดีตา
ฮะ
ไฟเฮ็ดหยังวะน้ำมันคือดีตาน้อง
บ่รู้
แล้วบ่เฮ็ดหยัง
<laughs> หยัง
ประเทศ
อืม
หอยโข่งหน่วยใหญ่ๆ เวลากินมันก็สิกรอบกรอบกรึบกรึบหวานหวานหน่วยใหญ่ใหญ่เลย
กันว่าอยู่ ว่าน้ำมันไป มันรีบบ่เอ้ยว่าเรื่องให้กันน่ะ
แม่น
เฮ้ยยังไงอะ คำใหญ่ๆ มีในมันนำ แซ่บแรง ถ้าไผได้กินน่ะโอ้ติดใจซื้ออีกแน่ อันรู้
แคบหมูเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ แคบหมู มันสิมีความกรุบกรอบ กรอบนอกนุ่มในจ้า
โห
เรื่องงานทันเทศ
เอาใส่ถุง
เป็น เอ้ยว่ากินหอยไปจักอันละ
สำหรับพี่น้องคนใดที่สนใจหอยโข่งหอยนาหอยขี้กระตุงขี้กระต่าย พี่น้องก็สามารถทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้า จะส่งทั่วประเทศ แต่บ่ส่งประเทศอื่นเด้อจ้า
จ้ะ แคบหมูก็คือกันเด้อจ้า
ใหม่กรอบสด
ใหม่กรอบสด อร่อยนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า
แม่นจ้ะ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ